นะครับเรียนเชิญนะครับด้วยถาไทยยังบ่ทันกลับครับเรียนเชิญ ตรงสนามครับอาจารย์ยอดย่ายีครับกรุณาให้เกียรติ ไอ้กองรายการนะครับมอบถ้วยน้ำกันอาจารย์
มานั่ง
เรียนเชิญนักกีฬาด้วยนะครับทีมยอดยายีครับถ้ายังไม่กลับเรียนเชิญด้วยครับ
นั่งเลย นั่งพื้นเลยนั่งพื้นเลยนั่งพื้นเลย
เอาครับคุณครูไพวันครับเข้าแถวปากกาครับเข้าแถวเข้าแถวลูก เอาเข้าแถวลูก มันจะบอกคำจะบอกคำใส่รองเท้าดีๆลูกจะได้ถ่ายรูปออกมาสวยๆลูกใส่รองเท้าใส่ประทัดดีๆ ถุงเท้าขึ้นถุงเท้าขึ้น เรียนเชิญสตาฟโค้ชด้วยนะครับทีมคุณครูเทวัน เอาครับ รู้สึกว่าดาวซันโวจะเป็นของ สุพนัทครับสุพนัทยิงไปทั้งหมด7ลูกหรือเปล่าครับไม่7ก็6นี่แหละเนี่ยเบอร์11นี่ครับดาวซันโว เอาครับ เอาน้องๆครับเชิญลูกเชิญเข้าแถวด้วยกันครับหมดเลยครับหมดเลยอย่าให้มีตรงนี้ครับหมดเลยหมดเลยเข้าแถวด้วยกัน เชิญครับเชิญครับน้องครับ มันจะ ค่ำกลับบ้านนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญเรียนเชิญตรงนี้ครับตรงนี้หมดเลยครับหมดเลยหมดเลยลูกปากกาลูก
ลง YouTube นะ
ลูกครับลูกครับ
ลงบอกว่าลง YouTube เลย
<laughs> เอาลงครับตรงนี้ตรงนี้ครับลงให้หมดเลยหมดเลยครับหมดเลยหมดเลยหมดเลยเอามาลูกมา น้องครับน้องครับน้องครับ แม่นครับ น้องเบอร์20ครับเชิญตรงนี้เลยลูก เข้าแถวลูกเข้าแถวลูกเข้าแถว เอามาครับมา เอา เป็นงานเป็นการลูกเป็นงานเป็นการครับ เอาสิลูกเข้าแถวเข้าแถวสองฝั่งเนาะ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นขั้นตอนการมอบรางวัล ที่สามมอบไปหรือบอกโคโดน แสดงว่าเหลือ2รายการคือ1จะมอบรองชนะเลิศแล้วก็มอบแชมป์แต่ว่าก่อนหน้านั้นจะมอบรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมกับดาวซันโว ตรงนี้โค้ชโอ๊ตเพิ่นเป็นผู้พิจารณาครับจากผลงาน เอาครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเนาะเอาเดี๋ยวให้โค้ชโอ๊ตแกทำข้อมูลแป๊บหนึ่งครับ ครับผม เอาจังสี่ครับคุณแม่ช่วงรอเวลาคุณแม่ บอกครับลูกๆและหลานครับเอาครับเรียนเชิญคุณฮะ ชาติบอกว่าสั่น โอ้อยู่บนมือเอามาครับมา ครับผม ก่อนอื่นครับก็ต้องขอขอบคุณครับบรรดาสตาฟโค้ชทีมงานและกับผู้ฝึกสอนนะครับเนาะที่ให้เกียรติมา ร่วมแข่งขันของทองแปนอะคาเดมี่ครับ นี่ครับคุณแม่ทองแปนพันบุภาครับเจ้าของสนามทองแปนขอเสียงปรบมือให้คุณแม่นะครับ แล้วเราบอกครับโค้ชโอ๊ตเสร็จหรือยังครับ อ้าวพร้อมแล้วครับเชิญครับโค้ชโอ๊ตมายืน ลำดับแรกนะครับเราจะเป็นการมอบรางวัลรองชนะเลิศนะครับรองแชมป์ครับขอตัวแทนด้วยลูกตัวแทนหนึ่งคน ตัวแทนหนึ่งคนลูกรับรางวัลจากคุณแม่ท่องแปนเนาะครับเนาะ เอาโค้ชโอ๊ตเชิญถ่ายรูปด้วยหน่อยนะครับถ่ายรูปด้วยหน่อยถ่ายรูปด้วยหน่อย เอาครับเป็นเงินรางวัลเท่าไหร่ครับโค้ชโอ๊ต 3,000 บาทครับผมเอาขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ได้แก่ทีมคุณครูเทวันครับผมเก่งครับเก่งเก่งมาถึงรอบชิงได้ อ้าวอย่าเพิ่งไปนะครับเด้อ เอาครับลำดับต่อไป เอาไอ้นี่ก่อนนี่ไหมโค้ชโอ๊ต ไอ้ดาวซันโวกับไอ้นี่ก่อนเอาดาวซันโวผู้ใดครับ เด็กชายอะไรครับ เด็กชายสุพนัทผิวอ่อนครับ นี่แหละครับดาวซันโวของเราครับประจำรายการคลองแปนครั้งที่ 7ครับผมเขียนนิดเดียวครับ
ยิงไป6 ลูกนะครับยิงไป6ลูก ครับ
ครับผมถ่ายรูปลูกถ่ายรูป
แล้วก็นักเตะยอดเยี่ยมนะครับผมจะดูที่ฝีเท้าแล้วก็ มีน้ำใจเป็นนักกีฬาแล้วก็
เด็กชาย
ครับผมเอาก่อนเลยก็ได้ ผมจะดูที่ฝีเท้านะครับแล้วก็ ไม่ด่ากรรมการนะครับไม่เกเรนะครับที่จะได้นักเตะยอดเยี่ยมผมประกาศไปแล้วนะครับผมก็ดูแล้วนะครับตามเหมาะสม อ้าวครับ
เอาครับ คนที่ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยม ได้แก่ เด็กชาย ชวลิตกิ่งศรีดาครับผม จากโรงเรียนศึกษาปีบ้านปูนครับผม ฮะเบอร์ 14เหรอ
เบอร์ 14ครับเบอร์ 14 ไม่ใช่เบอร์ 14ที่บ้านปูน
เบอร์ 14 ครับเบอร์ 14 โอ้ยเบอร์14ครับ
โอ้ ย
รักสุดท้ายเลยครับไม่ใช่นะครับนี่ชาวลิตนะครับนี่เอาตามนี่ เนี่ยฮะเด็กชายชาวลิตกิ่งศรีดา
นี่แหละครับเบอร์14ครับ คนนี้แหละครับ
ลักสุดท้ายนี่เบอร์12นะครับ เนี่ยชาวลิตครับนี่ชาวลิต ถูกแล้วครับถูกแล้วครับ
ถูกแล้วครับถูกแล้วครับ
ครับใช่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 ครับคนนี้ใช่ไหมครับโค้ชโอ๊ตคนนี้เนาะ
อาจารย์ ครับ
ถูกครับถูกครับ
ใช่ครับ เพราะผมดูแล้วนะครับดูแล้วดูไม่พูดไม่จาเล่นอย่างเดียวครับ
อ้าว ครับ
เล่นบอลอย่างเดียว ครับผมดูแล้วครับ
ครับ ครับผม
ฝีเท้าดีด้วยครับ
เอาครับลำดับต่อไปครับจะเป็นการมอบ
เล่นบอลนิ่งมากครับคนนี้
ถ้วยแชมป์ครับ รางวัลชนะเลิศแชมป์ฟุตบอล7คนชาย เยาวชนทองแปนครับครั้งที่7ได้แก่ โรงเรียนศึกษาปีบ้านปูนครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอเสียงตบมือดังๆด้วยครับยินดีด้วยนะครับ
อ้าวครับ
รับเงินไป
โรงเรียน
5,000 บาท
ศึกษาปีบ้านปูนครับ เอาครับ ถ่ายรูปนะครับ หลังจากจบพิธีการแล้วนะครับ <laughs> ก็ถ่ายรูปเซลฟี่ได้เต็มที่อ้าว พร้อมไหมครับทีมงาน พร้อมเราจะ ยืนตรงครับหันหน้าไปทาง ขวามือครับลูก เราจะพร้อมใจกันยืนตรงเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีครับผม เอาพร้อมครับ
ใช่ เย้ ใช่เย้ เอาละครับขอขอบคุณอาจารย์ครับ โค้ชบอยนะครับศรีสะเกษบ้านเฮาครับ
รอแป๊บนึงลูก ดูโค้ชรถฟังโค้ชรถก่อน
ครับผมขอขอบคุณทุกทีมนะครับที่เขามาร่วมรายการต้องแปลนครับเป็นรายการน้อยๆครับเตะมวลมึงฝีมือนักกีฬาครับสุดยอดครับขอขอบคุณหลายๆครับ ทีม ทั้งน้อง ครูเทวันนั่นครับขอขอบคุณหลายๆนะครับเดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพครับขอขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับครับผม